สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็เดินทางมากับรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานควาย พอลงมาจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานควายนะครับ ก็มาเจอป้ายรถเมล์นะ ก็เป็นการดีนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อที่ดีมากๆเลยนะ ป้ายรถเมล์อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเดินดูบรรยากาศล่าสุด บริเวณแถวย่านสะพานควายนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเวลา ตรงนี้ก็เป็นถนนพหลโยธินนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแยกสะพานควาย ปกติแล้วผมเดินมาทางเท้าเนี่ยจะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็มาขายของนะ มาวันนี้นะครับ รู้สึกว่าร้านค้าจะหายไปเยอะนะ ทางเท้าค่อนข้างโล่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมก็คือโรงภาพยนตร์พหลเธียเตอร์ ในอดีตก็คือโรงหนังพหลโยธินรามา ย่านสะพานควายก็เคยเป็นแหล่งบันเทิงที่รุ่งเรือง มีโรงภาพยนตร์มากมายนะครับ อย่างเช่นโรงภาพยนตร์เฉลิมศิลป์ โรงภาพยนตร์นิวยอร์ก โรงภาพยนตร์พหลโยธินรามา มงคลรามา แล้วก็ประดิพัทธ์เธียเตอร์ ต่างทยอยปิดตัวลงนะครับ เนื่องจากกาลเวลานะ ความนิยมที่เปลี่ยนไป ปัจจุบันคนก็นิยมจะดูช่องทางอื่นกันนะครับ นอกจากโรงหนังเนี่ย ก็อาจจะดูอยู่ที่บ้าน หรือไปดูสถานที่อื่นนะครับ ที่เป็นโรงหนังแล้วก็มีศูนย์การค้าด้วย โรงหนังแบบ stand alone นะครับ ในอดีตที่เคยอยู่ในย่านพหลโยธิน ก็ทยอยปิดตัวลงนะครับ เปลี่ยนเจ้าของพัฒนาเป็นอย่างอื่นที่ได้ผลตอบแทนมากกว่า ที่ผมเห็นยังเป็นโรงหนังอยู่ก็คือโรงหนังพหลเธียเตอร์ เดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมมาถึง ห้างบิ๊กซี ตรงนี้ก็เป็นบิ๊กซีสะพานควายนะครับ ในอดีตก็เป็นที่ตั้งของตลาดศรีไทย ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับของย่านสะพานควายนะ ตลาดศรีไทยก็ยกเลิกไปนะครับเปลี่ยนเป็นห้างบิ๊กซีสะพานควายที่เห็นอยู่ปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไป บริเวณด้านหน้าห้างเนี่ยเขาก็ไม่ให้จอดรถ ทุกอย่างเลยนะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ให้จอดนะครับ ก็น่าจะเกรงว่าจะไปเกะกะรบกวนผู้ที่เดินทางเข้าไปในห้าง ด้านหน้าก็มีคาเฟ่อเมซอนด้วย เขาก็ทำให้เป็นทางเดินกว้างๆไปเลยนะครับแล้วก็มีจุดนั่งพักผ่อน อยู่บริเวณแถวๆด้านข้าง นี่ก็เป็นทางเข้าห้าง ก็เดินผ่านมานะครับมีตู้ไฟต่างๆนะ ในอดีต ก็มีสายไฟสื่อสารนะครับรกมากๆเลยตอนนี้ก็นำสายไฟสื่อสารลงใต้ดินหมดแล้ว ซ้ายมือของผมนะครับ ก็เป็นจุดจอดของรถตุ๊กๆหรือว่าวินรถตุ๊กๆ บริเวณนี้ก็เป็นจุดผ่อนผันนะครับค้าขายนะแต่ว่า ต้องเผื่อทางเท้าไว้มากๆนะครับไม่ให้เกะกะกับผู้ที่ใช้ทางเท้า ทางเข้าทางออกนี่ต้องมีที่กั้นนะครับ เพราะว่าไม่กั้นไม่ได้นะเดี๋ยวดึกๆนะครับ จะมีรถยนต์แอบขึ้นมาจอด ตรงนี้ก็เป็นร้านเครื่องไฟฟ้านะครับสมัยก่อนก็จะมีแบบนี้เยอะนะ เป็นร้านที่เป็นตึกแถวนะครับแล้วก็ขายเครื่องไฟฟ้า หลังๆผู้คนก็ไปนิยมที่จะเดินเข้าไปในห้างนะครับเพราะว่า ในห้างมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่เป็นตึกแถว หลังๆก็ซบเซาลงไปนะครับสำหรับตึกแถวที่จำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกพัดลมเนี่ย แต่ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับผู้ที่ค้าขายมานานนะแต่ก็เหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับได้มองเห็นชัดๆนะ ด้านบนนะครับมองลงมาก็จะเป็นสี่แยกตรงนี้ก็เรียกว่าสี่แยกสะพานควาย สะพานลอยตรงนี้นะครับ ก็เดินได้รอบเลยนะเกือบจะครบสี่ด้านแล้วนะครับ ด้านนี้นะครับก็เป็นถนนสาลีรัฐวิภาค มีร้านค้านะครับที่ เปิดใหม่ๆนะมีการปรับปรุงนะครับทำเป็นคาเฟ่ มีตึกแถวหลายตึกนะครับที่ทยอยเปลี่ยนมือนะ เปลี่ยนรูปแบบนะครับเป็นอาคารที่โมเดิร์นขึ้นทันสมัยขึ้น หันกลับมานะครับตรงนี้เป็นสี่แยก ตรงข้ามผมก็จะเป็น ถนนประดิพัทธ์นะครับ แล้วก็มี ถนนพหลโยธินนะครับมาตัด ชื่อสะพานควายนะครับก็มาจากพื้นที่แถบนี้ในอดีต ก็มีสภาพเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นป่ามีคูคลองแล้วก็สวนผักเรียกว่าทุ่งศุภราช ก็มีพ่อค้าจากภาคอีสานเดินทางมาขายวัวควายอย่างภาคกลาง แล้วก็จะเดินผ่านบริเวณพื้นที่นี้ด้วยนะครับโดยช่วงกลางทุ่งนาก็จะมีสะพานไม้สร้างไว้เพื่อให้ฝูงวัวควายเดินข้ามคูส่งน้ำได้สะดวก โดยเฉพาะในช่วงหัวค่ำจากข้อมูลของคุณอเนก นาวิกมูลสันนิษฐานว่าชื่อสะพานควายน่าจะเกิดราวพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยพิจารณาจากแผนที่นะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนนั้นยังไม่มีการตัดถนนพหลโยธินนะครับและก็ยังไม่มีการปรากฏชื่อของสะพานควาย ปัจจุบันย่านสะพานควายก็ถือเป็นย่านที่คึกคักเต็มไปด้วยตลาดร้านค้าโดยมีคอนโดมิเนียมนะครับผุดขึ้นมากมายเลยนะ เป็นที่ตั้งของธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียล และรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสะพานควาย มีคอนโดนะครับผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะตึกสูง อย่างเช่นหัวมุมนะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นศูนย์การค้าเมอร์รี่คิง ตอนนี้ก็เป็นเดอะไลน์บายศรีศุภราชนะครับ ก็เป็นอาคารสูง ยี่สิบหก ชั้นรูปเมล็ดข้าว ก็เป็นแรงบันดาลใจจากอัตลักษณ์ดั้งเดิมนะครับพื้นที่แห่งนี้ก็เคยเป็นทุ่งศุภราชหรือว่าเป็นท้องนา ก็มีการรื้อทุบห้างเมอร์รี่คิงไปห้างเมอร์รี่คิงสะพานควายนะครับที่เปิดบริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ตอนหลังเกิดเพลิงไหม้ แล้วก็ปิดตัวลงไปนะครับกลายเป็นอาคารร้างอยู่นานเลยนะก่อนจะมีการทุบทิ้งนะครับปัจจุบันเป็นโครงการ เดอะไรซ์บายศรีศุภราชเป็นอาคารสูงที่สวยงามนะครับอยู่หัวมุม จุดตัดถนนประดิพัทธ์กับถนนพหลโยธิน ผมเดินลงมาจากสะพานลอยนะครับตรงนี้ก็เป็นโรงรับจำนำนะ โอ้โหแต่งก็สวยเลยนะครับสีเขียว สดใสเลย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นโรงรับจำนำ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปด้านซ้ายนะด้านซ้ายจะมี ของขายนะครับในช่วงเย็นๆนะ เป็นจุดผ่อนผันนะครับ ช่วงประมาณสักบ่ายๆลงมาเนี่ยบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยก็จะเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้า มาจำหน่ายสินค้าพวก เครื่องดื่มอาหาร พอค่ำๆหน่อยนะครับก็ต้องแยกย้ายไปนะเขาก็มีกำหนดเวลานะครับ เดี๋ยวผมเดินขึ้นบนสะพานลอยนะครับได้มองเห็นชัดๆหน่อย ด้านนี้นะครับมองเห็นทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตรงนั้นก็เป็นแยกสะพานควาย หันหลังกลับมานะครับ จากถนนประดิพัทธ์ จะเห็นว่ามีตึกสูงนะครับจริงๆด้านซ้ายก็มีอีกนะ นะครับมีซ้ายขวาเลย เนี่ยตึกสูงแบบนี้นะครับแบบคอนโดเนี่ยก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงหัวถนนนะครับมี เดอะไลน์นะครับข้างๆเดอะไลน์ก็เป็นเดอะรีเซิร์ฟนะเป็นคอนโดมิเนียม เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินนะครับ ในฝั่ง แยกสะพานควายนะครับมุ่งหน้า ตามเส้นทางถนนประดิพัทธ์ มี ร้านค้ามากมายเลยส่วนใหญ่เป็นรถเข็น นะครับก็ต้องเป็นรถเข็นนะเพราะว่าเขา มีเวลาการขายนะครับ ช่วงบ่ายและค่ำเท่านั้น ร้านขนมหวานนะครับโอ้อยู่ด้านในเลย เขาก็ขายได้ตลอดนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในตึก ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวมันไก่ มีหลายอย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวมันไก่ ฝั่งที่ผมเดินเนี่ยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะนะครับถ้าที่มองๆนะมี เกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งอะไรเนี่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวราดหน้าอะไรเนี่ยฝั่งที่ผมเดินอยู่ จากแยกสะพานควายนะครับมุ่งหน้าไปทางถนนประดิพัทธ์เนี่ยฝั่งเนี้ยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ผ่านมาตรงนี้ก็เป็นราดหน้าผัดซีอิ๊ว ตรงนี้ก็ขายเยอะเลยนะครับ ขายขนมปังสังขยา ขายเยอะมากเลย น่าจะขายดีนะครับร้านนี้ ผ่านวินมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผม ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนั้นมีทางม้าลายพอดีเลย เลยไปก็จะมีไม่มากแล้ว เขาก็จะควบคุมนะครับ จุดไหนเมื่อครั้งขายได้ขายไม่ได้ แล้วก็จะมีเวลานะครับ ก็ต้องมาขายตามเวลาที่กำหนด แล้วก็เลิกตามเวลาที่กำหนด นี่ก็ปลาเผานะครับ เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาท ฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นแนวสตรีทฟู้ดแบบ ลูกชิ้นเยอะนะครับ แล้วก็พวกของกินพวก หม่าล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ฝั่งนี้จะมีเยอะนะ ฝั่งที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่เนี่ยจะมีก๋วยเตี๋ยวเยอะ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเยอะ มาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ ร้านนี้ก็ขายกุ้งแม่น้ำนะ ย่างให้ด้วย ชาบูทูโก อันนี้หม่าล่า คิดถึงทอดมันกุ้ง นี่ก็ก็ทอดเลยนะครับ สองกระทะ ดูๆแล้ว น่าจะขายกันดีนะครับ ผมมานี่ก็ยังไม่เย็นมากนะ ยังไม่เลิกงาน ถ้าเลิกงานแล้วน่าจะขายกันดีนะครับ ดูท่าทาง อุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ย แต่ละร้านนี่ก็ไม่น้อยนะ นี่ก็ผ่านมานะครับร้านข้าวมันไก่ ร้านผลไม้ปั่นอันนี้เป็นผัดไทย ผัดไทยด้วยหอยทอดด้วย ย่านสะพานควายนะครับก็มีคอนโดผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะคอนโดที่ขึ้นมานะครับก็เหมือนนำผู้คนจากที่อื่นนะ ย้ายเข้ามานะครับ เพิ่มจำนวนประชากรที่อยู่ในย่านสะพานควายให้มากขึ้นตอนนี้ก็มีคอนโด ตึกแถวห้องพักต่างๆนะครับอยู่เต็มไปหมดเลย ก็ทำให้บรรยากาศย่านสะพานควายนะครับ ก็มีความคึกคักขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นร้านขนมหวาน ตรงนี้ก็เป็นร้านข้าวแกงนะครับร้านข้าวแกงน้องดาว น้องดาวข้าวราดแกง ด้านหน้าผมก็เป็น The Reserve นะครับ เป็นคอนโดมิเนียม เดินมาถึงถนนพหลโยธินนะครับด้านซ้ายผมก็เป็น เดอะไลน์ ตอนนี้ผมเดินอยู่ก็ใกล้ประมาณจะ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ ย่านสะพานควายก็ถือว่าเป็น ย่านที่มีความคึกคักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วันนี้พามาดูบรรยากาศนะครับในช่วงเย็นๆกัน ในย่านสะพานควาย พาเดินดูตั้งแต่ช่วงบิ๊กซีนะครับไปจนถึงถนนประดิพัทธ์ ก็มีอาคารหลายอาคารนะครับตึกแถวมากมาย ซึ่งอนาคตข้างหน้านะครับก็คงมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของ พัฒนาเป็นสิ่งอื่น ตอนนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีตึกแถวหลายตึกนะก็ทยอยเปลี่ยน รีโนเวทใหม่ พร้อมกับคอนโดมิเนียมนะครับที่ทยอยผุดขึ้นมา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข ร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับ